อิสราเอลถล่มแหลก ฐานยิงจรวดกว่าร้อยจุดในวันเดียว ตัดหน้าฮิซบอลเลาะห์ก่อนนำมาใช้โจมตี ขณะประกาศให้ประชาชนชายแดน พยายามอยู่ใกล้ที่หลบภัยระเบิดในระยะนี้ ความคืบหน้า อิสราเอลถล่มปูพรมทางใต้เลบานอน ซึ่งล่าสุดหน่วยงานความมั่นคงเลบานอนระบุว่าเป็นการถล่มหนักที่สุดตั้งแต่ฮิซบอลเลาะห์โจมตีตอบโต้ข้ามชายแดนกับอิสราเอล ตั้งแต่สงครามกาซาเปิดฉาก เจ็ด ตุลาคมกองทัพอิสราเอลระบุว่าส่งเครื่องบินรบโจมตีฐานยิงเครื่องจรวดของฮิซบอลเลาะห์มากกว่าร้อยจุดที่ถูกเตรียมไว้โจมตีอิสราเอล โดยรวมแล้วฐานยิงจรวดเหล่านี้ประกอบด้วยลำกล้องยิงประมาณ หนึ่งพัน ลำกล้อง อิสราเอลเปิดฉากโจมตีในช่วงบ่ายและเกิดขึ้นอีกหลายระลอก เป้าหมายรวมถึงคลังอาวุธและอาคารอีกหลายแห่งของฮิซบอลเลาะห์ในหลายพื้นที่ทางใต้ของเลบานอน หลังปฏิบัติการโจมตี ไอ ดี เอฟ ประกาศแนวทางการปฏิบัติตัวของประชาชนในชุมชนและเมืองต่างๆ ทางภาคเหนือในระยะนี้จนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลง โดยหลักคือการแนะนำให้อยู่ใกล้ที่หลบภัยระเบิด ลดการเดินทางออกนอกบ้าน หลีกเลี่ยงการรวมตัวของคนหมู่มาก และเฝ้าระวังทางเข้าชุมชน การโจมตีครั้งใหญ่เกิดขึ้นหลังจากฮิซบอลเลาะห์ระดมยิงจรวดโจมตีชุมชนทางเหนือก่อนหน้านั้น เดวิด อาซูเล่ นายกเทศมนตรีเมืองเมทูลาทางเหนือของอิสราเอล แถลงว่าจรวดฮิซบอลเลาะห์ก่อความเสียหายอย่างหนักแก่บ้านเรือนประชาชนและเกิดไฟไหม้ เป็นความเสียหายที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ขณะมีรายงานด้วยว่าสถานีกู้ภัยอิสราเอลแห่งหนึ่งในเมืองเดียวกัน ถูกโจมตีโดยตรง แต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ นอกจากนี้การถูกโจมตีด้วยจรวดและโดรน ยังทำให้ทหารอิสราเอลเสียชีวิตสองคน บาดเจ็บอีกเก้าคน วันเดียวกันในขณะที่ฮัสซัน นัสรันเราะห์ ผู้นำฮิซบอลเลาะห์แถลงทางทีวี ประกาศจะล้างแค้นการถูกโจมตีผ่านอุปกรณ์สื่อสาร ระเบิดสองวันติดในเลบานอน โยฟ กันแลน รัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอล เรียกประชุมประเมินสถานการณ์ที่เขาบอกว่าเป็นเฟสใหม่ของสงคราม กันแลนบอกผ่านคลิปวิดีโอว่าฮิซบอลเลาะห์กำลังรู้สึกถูกข่มเหง และว่านี่เป็นโอกาสครั้งสำคัญ แต่ก็มีความเสี่ยงอย่างมากเช่นกัน กระนั้นปฏิบัติการทางทหารจะเดินหน้าต่อเนื่อง เพื่อเป้าหมายฟื้นฟูความสงบที่ชายแดน เพื่อให้ประชาชนได้กลับเข้าบ้าน ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ราคาที่ฮิซบอลเลาะห์ต้องจ่ายก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆ ฝ่ายทหารอิสราเอลนำเสนอแผนการสำหรับแนวรบทางเหนือให้ฝ่ายการเมือง รวมถึงนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮู พิจารณาในระหว่างการประชุมเมื่อเย็นวานนี้ สิบเก้า กันยายน ท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้น แหล่งข่าวในกองทัพอิสราเอลเปิดเผยว่า กองทัพกำลังหาทางส่งชาวอิสราเอลกลับบ้าน โดยไม่ทำให้ความขัดแย้งกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ขยายวงเป็นสงครามหลายแนวรบในภูมิภาค ขณะเดียวกันก็ได้ยกระดับเฝ้าระวังหลังจากเหตุการณ์ในเลบานอน และสถานการณ์จะทวีความตึงเครียดในอีกไม่กี่วันข้างหน้า